ขา
เจ็ดสิบสามพัน
เออ แม่ขามากเลย โอ้ยข้าวมีแต่ดองกับดอง
นี่แต่ดองวันนี้เดี๋ยวขายหมูเก่าเบิร์ดเหลือก็พอเจ็ดสิบสามไปแจกทอนหมดเลยค่ะ
เออ เห็นเป็นซื้อ
เจ็ดสิบสามทอนเก้า เจ็ด เป็นชั้นเจ้าเจนแล้วนะ
ไอ้ขโมยได้ซื้อปะ
อืม
ไม่ซื้อตลาด
ซื้อมื้อนี้สิเป็นหยังหมูอ่อน
ไอ้ตุ๊อ่านั้นบ่ไปเอานะ
ไอ้ตู้และเสี่ยวเพิ่นนั่นแหละ
เออแล้วพาไปเอาไปตลาดเลย
เออกระถิ่นรถไปนั่ง ก็เปลี่ยนรถแล้วจะคนได้พาเรามาบัดนี้ เราก็เอารถขึ้นมาให้ลากมีคนลากลงมาบ่เห็นบ่
ไปตูนอะไร ถึงนี้เราไปวี
เราก็ค่อยตื้อ
เอาไม่เฮ้ยเอาหยัง
เอามาขามเลยเนี่ย
ตามร้านบายขาว
เอาโลนึงโลเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบประคามร้าน
มันกีบอะไรคือขายแพงแท้
เอาเอ้ยก็ได้กำไรสิบบาทหนึ่งร้อยสี่สิบมันมาการประคามน้อยนะโลละร้อยเอ้ยขาย
จากพัน
เงินกีบนะ เงินกีบก็เก้าสิบห้าแล้ว โลหนึ่ง
โดยเอาโลนึง
เอื้อนี่อยากขายถือแต่มันผัด มาแพงมาซื้อไปซื้อเงินบาทมา เขาจนบอกเอามาอยู่สวรรค์นะครับโบสั่งเอามาแต่ไทยแต่ได้
สบายดีสบายดีเจ้าเราสบายดีทุกคนทุกคนก็สวัสดีตอน เย็นเลย มดแดงกันหมักมันอยู่ในต้นดอกแก้วนะแล้วดอกแก้วออก ดินแข็งแข็ง นะสิขุด ฝังเสาโซลาร์เซลล์ ที่เอาลง จะนอนเดี๋ยวก็ได้ขุดลักขั้วแล้วพี่น้องป้า สองร้อยลักเพื่อเสียแล้ว ออกแล้ว รถคือหลายแท้วะ ริมถนนใหญ่รถมันหลายๆ เสียงเพิ่นทางปลา เหมือนทางยังเพิ่นตัดเอง แล้วเพิ่นตัดลักขั้วไอ้เฮาบ่เนาะ เพราะว่าเอง สั่งลักขั้วเขาเจ้าไว้ ยินเสียงตัดแตะๆสั่งหน้าทงนี่แหละ ซ้ำสิแปนพี่น้องเบิ่ง จะเอารักนี้ไปฝัง เพราะว่ารถต่ำลง จบรูมใจเธอที่เธอ วันนี้จะทำเมนูอะไรเอ่ยพี่น้องเอ๋ย ผักบุ้งก็เริ่มลามออกมาข้างนอกแล้ว งามโพด วันนี้จะเสนอเมนูผัด คะน้าหมูกรอบอีกแล้วพี่น้อง คะน้ามันก็งาม กินก่อนที่มันจะแก่ คอยให้มันขึ้นใหม่ มันเริ่มจะแก่แล้วพี่น้อง ทำนานผักอย่างนี้มันดีอย่างหนึ่งเดี๋ยวพี่น้องมันแบบว่า เวลาหักษาเนี่ยก็หักษาง่ายหญ้าสิบ่เกิดตามขอบตามริมพอสำยานผักหมาสิมาเกิดมาตามริมอันนี้แหละมันสิ ทางยาก ทำให้ได้แล้วครับใส่ฝุ่นใส่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ถอนหญ้าไปเรื่อยก็ถอนง่าย ฝุ่นก็บ่ไหลหนีพร้อม พวกฝุ่นพวกหยังก็สิบ่ไหลหนีไปไสนะคะ แต่ส่วนใหญ่มันแต่ผักขมมันแหละมักเกิด เนี่ยผัก งามแฮง งามโพดงามโพงามทุกผักเลยค่ะ สระน้ำก็สวยๆ ผักบุ้งนี่ก็งามกินน้ำบ่ทันเลยค่ะนี่พี่ แต่ว่าไอ้ อันนี้ก็หลายอยู่เด้ จากเมื่อเสร็จหมูกระทะกินก่อน ทำหมูกระทะกินกับครอบครัว นี่ ถางหญ้าเมื่อนี้ก็ถางหญ้านำทุ ทุบดินนำ ทุบดินให้มันเสมอแบบว่า ดินตามขอบตามอันนี้เด้ ตามแบบว่าที่เขาเจ้าไถมาแล้วมันเป็นก้อนเป็นก้อน <coughs> นั่นกระทุบ ตามขอบ เราไปซามาไรผัก ผักสวยมาก ปลาแตกแซวๆ หาทุบขอบดินนี่แหละจ้ะ ทุบจนบักจกบิดมันแข็ง ปกติก่อนสิคลุกเคลอยู่ นางเอาดอกนี่ไปหว่านไว้นะคะ พอดอกมันงามแฮง <coughs> หว่านแล้วก็สิรดน้ำให้มันออกแค่นี้แหละ พอเดินลายแล้ว นี่จะหว่านนะแถวนี้ แถวขอบมันนี่ มาอยู่ข้างท้องกับน้องพี่ วันนี้เราจะกินคะน้ามะขามหวานมากินข้าวกับมะขามหวาน กินมะขามหวานแล้วกินได้หลาย คะน้าสวยๆปอกอ่อนๆกรอบอีหลี เรากินให้มันแตกขึ้นใหม่เนาะเพราะว่ามัน <coughs> มันเริ่มแก่แล้วกินบ่ทัน ขนาดปลูกบ่หลายด้วยนี่ แต่ผักบุ้งน่ะหลายแห้ง งามแห้ง ขนาด สามสี่เฮือนมาเก็บไปกินยังกินบ่ทันมันแบบว่า แตกไว เอาเห็ดนานมันดีพอมันเนาะ คะน้าหมูกรอบ มื้ออื่นสิขึ้นสวรรณเขตจ้า สิขึ้นไปซอยงานขึ้นบ้านน้อง แต่ว่าส่วนใหญ่ก็กินอยู่นำกันเนาะ เพื่อนที่นางมักไปเล่น ยามได้ของอยู่ของกินมันก็โทรมันนำให้ไปกินมันว่าก็ ค่อนข้างมีฐานะเนี่ยนะ ยามกินตำก็สิโทรหาแต่นางไปตำส่วน ส่วนใหญ่ตำมีแต่นางเป็นคนตำเฮ็ดกับข้าว มื้ออื่นขึ้นเฮือนก็เฮ็ดกับข้าวซอยเพิ่น ขึ้นเฮือนมื้อฮื้อแต่มื้ออื่นต้องขึ้นไปเตรียมของอยู่เมืองสะหวันนะเขต เพิ่นก็ค่อนข้างมีฐานะเนาะมีบ้านหลาย มีบ้านหลายหลัง ยามได้เนี่ยอยู่แนวกินแซ่บๆโทรหาแต่นางนะคะ ให้นางไปกินเป็นหมู่ให้นางไปเฮ็ด ตำกุ้งตำปลาหมึกตำทะเลตำอะไร ว้าย ผัดกะเพราหมูกรอบจ้ะ <laughs> ไม่ใช่ผัดคะน้าหมูกรอบยั่วๆจ้ะพี่น้องจ้ะ จ้าพี่น้องกินข้าว กินข้าวกับ ผัดกะเพราหมูกรอบ <laughs> ผักคะน้าหมูกรอบนี่พี่น้อง สีสัน แต่แสบปะคะ ได้ยินเสียงของวัน ได้ยินเสียงงัวเลยไปซ่องบางงัวยันงัวกิน หมูกรอบไม่ได้ทอดหรอกค่ะอบเอา ข้าวก็ห่อนกับก็ห่อนอ่ะ น้ำหมักกินข้าวกับมะขามหวานจัง เสียงงัวเขาอยู่ไกลเหรอ บอกบรรยากาศสั้นนี้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจะไปส่องงัวก่อนสบายจากคือเสียงงัว งัวเขาสวนนี่แหละ ผมไม่ได้เห็นหัว